สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญมาเที่ยวป่าอีกแล้วค่ะ ความจริงยายเพ็ญตั้งใจจะมาเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอให้โชคดีเจอเห็ดเยอะๆ จะได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู จะได้เก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อน ยายเพ็ญมองเห็นดอกหนึ่ง แต่ยังไม่รู้เลยว่าเห็ดอะไร อุ้ยกว่าจะได้แต่ละดอก แถวนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง อันนี้โอเคอยู่ อันนี้ดอกอ่อนอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ อุ้ยกล้องบัง อันนี้ออกดอกอ่อนอยู่ อู้มันแห้งเนาะ ที่นี่มันไม่ค่อยมีเห็ด นี่ ที่นี่มันไม่ค่อยมีเห็ดจ้ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยดอกอ่อนๆ มันแห้งเนาะ ดอกอ่อนๆ แถวนี้มันแห้งจ้ะเพื่อนๆ กว่าจะได้แต่ละดอกนี่เดินขาลาก ได้เท่าไหร่ก็เอา แต่มันก็สวยดี งาม ไม่มีอะไรกินเลยจ้ะ <laughs> ภูมิใจเหมือนกัน เอ๊ะ นั่นมันดอกผึ้งหรือเปล่าเนี่ย เห็ดผึ้งไหม เออ ใช่ใช่ ดอกเล็กๆนิดเดียว เดี๋ยวต้องดูก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ดอกมันเล็กนิดเดียว เอ้า ลุยลุยลุย เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ มันนอนอยู่นี่ ทำไมมันนอนเลยจ๊ะ ง่วงเหรอ เอ้ย <laughs> นอนติดดินเลย เออ นี่ ไหนดูมีเพื่อนมันมั่งหรือเปล่า สองดอกแล้ว โอ้ย น่าสงสารนอนติดดินอยู่ ทากมันกินละ เอ้ย ไม่เอาหรอก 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 อุ้ย น่าสงสารยายเพ็ญจังเลย <laughs> เอานี่ออก เล็กก็เอามันเถอะ เออ สัตว์กับคนแย่งกัน เอ้า ตกลงหมดเลย ไม่ได้เอาเลยเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย ได้แค่นี้ดอกหนึ่ง เพื่อนๆ น่าสงสารเนาะ เอาจ้ะ เอา ไปเพื่อนๆ เช็คด้วยกัน ยายเพ็ญคิดว่ามันเป็นเห็ดนะ เออ เห็ดจริงๆด้วย นี่จ้ะ โอ้ย กว่าจะเจอแต่ละดอกเนาะ นี่จ้ะ มาดูสิ โอ้ย อันนี้อ่อนๆ เพิ่งจะโผล่ใช่ไหม แต่อันนี้แห้งแล้ว อันนี้เพิ่งเกิดใหม่แต่มันแห้ง เออ ไหนดูสิ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละดอกเนาะยายเพ็ญเอ้ย น่าสงสารเดินสลาจ้ะโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวตัดเอาจ้ะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องถอนเขาขึ้นมา อ้าว แล้วนี่มันไม่ใช่เห็ดผึ้งนี่นะ แล้วมันเห็ดอะไรอ่ะ คิดว่าเห็ดผึ้งมันไม่ใช่เห็ดผึ้งนี่ เดี๋ยวดูก่อน เห็ดอะไรก็ไม่รู้แหละเพื่อนๆนี่ ตัดมันไปละ นี่ โอ้ย โอ้ย นี่ ไม่เอาหรอก มีดตัดไปเรื่อยๆ <laughs> เอามีดตัด <laughs> มันไม่ใช่เห็ดที่เราจะกินได้ เหนื่อยยายเพ็ญหาหลายชั่วโมงเดินทั้งป่า ออกแล้วจะเพื่อนๆเหนื่อย ล้าสั่น ขาสั่นแล้วจ้ะ เหนื่อยมากๆเลยจ้ะ ยังก็ฝากกดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยนะจ๊ะสนับสนุนให้กำลังใจ <laughs> จะได้บุกป่า โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆเห็ดอันนี้ได้มาแค่นี้เองจ้ะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งมาดอกหนึ่งดอกผึ้งขาลาย แค่นี้เลยจ้ะวันนี้ทั้งวัน <laughs> น่าสงสาร แล้วอันนี้เห็ดเศษมัน